สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดือนสกาวกับเจ๊แดงสิมาจุดธูปเทียนถวาย บูชา ปู่ศรีสุทโธแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน นะคะเลี้ยงเกียบเพิ่น ค่ะ มื้อนี้มีธูปให้เบิ่งนำค่ะ จุดธูปเจ๊แดงจุดธูปเนาะค่ะ คุณน่ะแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นสิไปไส ค่ะ เตรียมจะโชคดีนำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ เตรียมโชคดีด้วยกันเลย เบิ่งภาพและบรรยากาศก่อนไปเบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ครีมลดราคาอยู่ที่ 1,100 บาท สายตา 400 แคลเซียม 400 ค่ะบำรุงสายตา แคลเซียมบำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูก ลดบวมของเก้า แก้ปวดเก้านะคะ ซื้อให้พ่อให้แม่เป็นของขวัญใกล้ปีใหม่แล้ว แล้วก็สบู่ด้วยนะคะ10สบู่6ก้อน600 บาท ขายในราคาต้นทุนเลยค่ะ เนาะสำหรับสบู่ ไปฝากผู้นั่นผู้นี่แต่สั่ง20ก้อนก้อนละ80 บาทเนาะ สั่ง80ก้อนก้อนละ80 บาทค่ะท่านผู้ชม บำรุงสายตา ตาเป็นขี้ตาเป็นน้ำตาไหล เพิ่นไข้ดิตาฝ้าฟางดีขึ้นค่ะ เพิ่นกินกระปุกแรก น้ำตาเพิ่นก็เซาไหลขี้ตาเพิ่นก็เซาย่อยเนาะค่ะ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้092-889-2568 ค่ะ เบิ่งภาพและบรรยากาศไปนำกันค่ะเนาะก่อนไปเบิ่งเลขเฮาที่จุดธูปไว้ค่ะ สิจุดธูปค่ะท่านผู้ชมเสี่ยงทาย ซื้อสว่าง ซื้อได้อยู่เด้ พอมาแล้วก็ซื้อเลย บ่ทันมีแนวเฮ็ดให้มีแนวเฮ็ดก่อน สาธุเด้อปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกเด้อ สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ เอาเล่า วันที่1วันที่16พร้อม
ไม่ได้วายโดนแล้ว
ผมเมื่อใส่แห้งคิดบอก
มันโดกคักเนาะ
หมู่บ้านเอาหน่วยนั่งไต่มันหน่วยหนึ่งว่าต่ำเงิม
เฮิมบ่ นี่เลยของหนู
ต้องเอาหน่วยนั่งเทิง
หน่วยไต่ๆตัวยังเฮิมมักเฮิมไหม
บ่มักเฮิม มาเด้อกินกับนม
ขนมบ่
เออ นมวาย
น้องบ้านด้วยกัน โดดจะมาแต่ใส่
ขนมวายขนมวาย
ท่านนี่ ท่านได้เลี้ยวหรอก
บ่ทันได้ล่า
หัวตะจุด
ล่าแล้วจังมา
หัวตะจุด ไป
เออหัวแต่จุดเดียวนี้
บ่หัวตะจุด เออ งานนี้หยังย่า งานหยังพวกความดัน
เอาเขาจะไปมาจอบเบาหวานเนี่ยพวกหาความดันเบาหวานเนี่ย
อ๋อ หนูเช็คแล้วบ่ต้องมาเช็คหนูหรอก
ก็รอรุ่น รอรุ่นเลขธูป เอ้า ซีขึ้นล่ะ ซีเห็นซีแล้ว เห็นซีขึ้นต้นหมู่
รอก่อนรอก่อน
โอ้จัดหนักเลยฮะคัน46 49เนาะ
ก็สิได้ซื้อตัว ปีหนึ่งจังเฮ็ดเที่ยหนึง
ขึ้นละ แม่ปีหนึ่งจังจัดเที่ยหนึ่ง
บ่ได้จัดตลอด
ปีหนึ่งไหวเที่ยหนึ่งใกล้จะปีใหม่แล้ว
แม่นก็ซ้ำปีใหม่แล้วล่ะนี่มัน
เนาะ
ปีใหม่เพิ่น
แม่นปีใหม่เพิ่นล่ะ
ปีใหม่
ปีใหม่เพิ่น
ปีใหม่แล้ว
เพราะมันเข้า
เพิ่นต้องมาก่อนเฮา
ปี มันต้องเข้าปี68แล้ว
อืม
เนาะ
อีกบ่กี่มื้อนี้2 อาทิตย์
ซีขึ้นแล้วเอาคือเป็นหัวบัดนี้
หัวยังล่ะ
เป็นหัว สงสัยสิเป็นหัวเลขเก้าเด้อนี่ เพราะเก้ากับแปด เพราะว่ามันหัวม่นๆแหมแต่ว่าย่านเป็นศูนย์มากกว่า ป้า ไปไว้เนาะ ถูกอันนี้ไปเร็วๆ ค่ะ
ถึงวันนี้จะไปเลี้ยงไก่ต้ม หัวหมูปูอยู่หลักบาง
ไป
ปีใหม่พอดี
อืม
ถามหมอกัน เอ้า
ไปยังขึ้นหน่อย
คิดว่าเขามาตรวจนี่ก็นำตัว
เขาประกาศไปด้วยล่ะ
บ่มีบ่ได้สนใจพร้อมเพราะว่ามันไปโรงพยาบาลก็ไปเช็คตลอดไหมคนความหมายไปวัดที่โรงพยาบาลตลอด
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเลขเก้า เอ้าคือสิเข้ากันคักแท้บัดนี้ บ่แม่นศูนย์
บ่ข่อยเช็คตลอด
บ่แม่นอันความดัน102
โอ้ปกติ
ปกติมัน100อีเนาะ
100 102โอ้ยดีเด้อ
บาดนี้มาได้
เออขอให้ตรงกันเด้อบัดนี้เด้อ ตรงกันจั่งสิบ่เบิดเงินหลายขอให้ออกเด้อปู่เด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อ เอาส่งท้ายปีเก่า
พี่น้องเขาจะว่า
ได้เงินมาก็ไปหาทำบุญ เก้าอีหลีค่ะเก้าอีหลี ได้เงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็หาทำบุญน่ะ เอ้ยทำบุญ ให้ได้มีบุญ กุศลนำกัน ได้แล้วต้องแบ่งปัน อีกบ่นานก็ได้จากโลกนี้ไปเหลือแต่บุญกุศลติดตัวเฮาไปทางหน้า
คนไปตรวจหลาย
แล้วก็ให้ลูกให้หลานเฮาก็เป็นสุขใจนี่คือบุญ ได้ทำบุญ กับวัดว่ากับคน คนรอบข้างที่เขาไม่มีเฮาก็ได้บุญ เป็นสุขใจคือบุญ หมู่บ้าน FC ก็เอาขนมมาให้ลังหนึ่งไปหาแจกเบิด กินบ่เบิดก็ไปหาแจก ไปวัด ปู่เพิ่นก็ฉันบ่ได้ดอก นะคะเพราะว่า แต่ว่าแม่ออกก็ได้กิน แม้มันเป็นขนมหวาน ก็เลยบ่อยากให้ไปพระ มันอันตราย พระกินของหวานบ่ได้ออกกำลังอ้วน
ไม่ออกว่าอันตรายตัว
ให้แม่ออกวัดกินติ ให้เด็กน้อยกินเขามีเผาผลาญดีมันบ่เป็นหยัง คันผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากินมันบ่ดีของหวาน
เอาไว้
เอาจอบบัดนี้49แล้ว
หืม
49ตรงชัดๆเลย รอเบิ่ง ตัวที่3สิเป็นตัวใด ค่ะ ไหว้ปู่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาอารักษ์ เลี้ยงครบ บ้านน้อยก็หาหยังเนาะมาใส่ ไหว้แม่เจ้าธรณีพร้อมเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นะคะ
สายฟ้าอย่าลืมเด้อ เอาสายยางอยู่สวน
สกาว Channel มื้อนี้นะคะ จะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทเทวดา อยู่บ้านเดือนสกาวนะคะ1 ปี 1 ปี 1 ครั้งนะคะ
เฮ้อบัดนี้
คุณแม่ก็จุดธูปพร้อมค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าเบิ่งเลขธูปนำกัน
ขึ้นหัว
นะคะ
ขึ้นหัว
ไหว้
น่าจะเป็น
ปู่ศรีสุโธกับปู่มุจลิน
8เป็น 3
ไหว้
บ่เป็น8ก็เป็น3เด้อนี่
นะคะ
หัวข้างหนึ่งขาดแล้วแหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่เด้อ ท่านผู้ชมเช้าวันที่ 12 นะคะ ธันวาคม 2567 นะคะ
น่าจะเป็น3เนาะมันหัวขาดแล้ว
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งเลขธูปนำกัน เพราะว่ามีเลขกัน
ว่าเป็นสามก็เป็นสองบ่
ที่กระเจ้าเคยถืออยู่ค่ะท่านผู้ชม
หึ
เพิ่นซื้อ43งวดที่แล้วเขาเจ้าถือจนได้ เลี้ยงหมอลำ เมื่อวานนี้นะคะ งวดนี้ก็เจ้าได้ก็เจ้าถือเบิดบ้านเนี่ย 43 34วันนี้งวดนี้ก็เจ้าได้ 59 เด้อค่ะท่านผู้ชม 59
น่าจะเป็นสาม หรือเป็นเก้า นี่ละเอา เดี๋ยวรอเบิ่งสักครู่
เดี๋ยวรอดู
ตาไล่ นั่งลงลุกขึ้นตาไล่ ปู่เอ้ย หืม เป็นสองบ่ หืม ว่าเป็นสองก็เป็นเก้า
เป็นตัวได้อีก
ทั้งว่า หรือสิเป็นสาม
รอลุ้นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
น่าจะเป็นสอง แต่ว่าแปดกับบ่แม่นมันหัวขาดแล้ว น่าจะเป็นสองเป็นสาม สองตัวนี่ล่ะ อุ้ยเป็นสอง คือเป็นสองฮะ294
ก็งามตัวนั้น94ก็ซื้อล่ะ
สองอาจารย์นอตตี้ดินี่
แม่น
2992อาจารย์นอตตี้
ค่ะ
ซื้ออะไรก็ให้ติดสองเพิ่นว่า
วันที่แล้วมันถือบ่
ถือก43เพิ่นให้40 43สองตัวตัวเด่นน่ะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสี่เพิ่นว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสอง
ค่ะ ผลไม้เก้าอย่าง นะคะ
เพิ่นเหมาลอตเตอรี่
แล้วก็บายศรีเปิดแล้วก็หมากพลู เป็ด
ติดสองก็บ่ได้กินแล้วเลย
ย่าง นะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เบิดล่ะค่ะอยู่ท่านผู้ชมอยู่บ้านเฮา
มีแต่80อันผู้ใหญ่ใจบุญ ให้วงให้82ก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่
บอก
งานสองค่ะท่านผู้ชม294เอ้า เขาเจ้าเห็นนับแต่ข้างล่างขึ้นไปเด้
492 ค่ะ
สลับกันเป็น24ให้ได้ เป็น29ก็ได้
แต่ว่าเก่ากระชัดเด้เนาะ
โอ้ชัดคัก
492นะคะนี่ งามอยู่เด้เลขเนาะ แต่ว่า
294
ค่ะ เอาสองใส่ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะสามตัวเนาะ
สองหลักร้อย
แม่นอยู่เอาสองใส่น้ำ
สอง สองหลักร้อยแต่ว่าก็บ่แน่ดอกพอมึงเล่นสองข้างล่างเบิด
ค่ะ บ่
เออ2 2 5 26 27 28ของพ่อ
ค่ะ
เอารวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ